อ่าเป็นแต่หนาวเนี่ย
ชิตะ
โกนกากกากอยู่
กลกากาอยู่
อ่าปิดสแกนมาปิดสแกน เดี๋ยวอันอันบอกว่าได้ไปพอนะแม่ขายบัตรน่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่หกเดี๋ยวเขาพี่นิกกี้เนี่ยนะ เดี๋ยวไม่ก่อน
เจ๊จ้อยเจ๊จ้อย เราเพื่อนออนไลน์นะครับพี่น้องวันที่หนึ่งนี่ฮอดวันที่หกครับ วันร้อยห้าบาท
หลายแล้ว
ซื้อรายวันหนึ่งร้อยบาท
หลายแล้วว่าหลายยังไงพ่อไปขายบัตรปะนี่
เบยขายได้ขายได้หลายบ่ค่ะ
คนหลายเดือนพ่อไปขายบัตรนี่ดิ
ปาด
เขาต่อเขาเหงาเหงา
เพิ่นต่อแหม ร้อยยี่สิบบ่ได้บ่จ้า
พ่อหนีพ่อมาอุ้งยิงพ่อท่านเดือนว่าเดี๋ยวเขาเขาจะเอาตัวพ่อ
ผ้าลาใส่ลาย
พ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เออ
ยิ้มผ้าลาใส่ลายลานบอกน้องคนก็เจ้าตัว
บ่ได้เขาจะว่าบ่ได้เขาพี่จะมาต่อไหม
อุ้งยิงเข้าไปอุ้งยิงไปขายแต่เขาตื้มให้เด้
สื่อแล้วมั้ง เติมบัดพ่อโจไปเห็นหน้าเขาต่อไหม
เออ
ร้อยยี่สิบได้บ่ร้อยหนึ่งได้บ่ร้อยยี่สิบได้บ่ร้อยหนึ่งได้บ่ปะนะ
เออเออเออ
พอจะเข้ากลับลาลงมาก่อนจะเบาได้
แม่เดี๋ยว ดีเอ็มเขาเดี๋ยวเอาวินิกี้ไหมเดี๋ยว
มิกกี้เสียบเลย เอาไทยกันได้ตัว เจ้าของวันเกิดเสียไปเลยเนี่ย ที่เสื้อไผ่เราเราเสื้อไผ่กลับแต่ตอนนี้น้ำหาพ่อพ่อเนี่ย
มือเรานอนอยู่ดีเด้
ที่เสื้อไผ่พ่อเอกแต่ว่าพ่อเอกเสื้อไผ่กลับเนี่ยน้ำหาพ่อพ่อเนี่ย
นั่นได้
เออ
วันนี้พระเอกเสีย
ถามไม่หน่อยก็ไม่รู้พ่อเอกไปใส่
ว่าว่ากีตาเอาเค้กไปแม่เต้นพี่เบ้าเอกต้องไปไปอยู่กับพี่เบ้าเอกเป็นเค้กจะของแล้วเนี่ย
โอ้มาแล้ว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  มาแล้วเฮ็ดได้ปะ
ดีดีเจโจกับสิบ่ทันอยู่บ่ค่ะ
เออจังหวะ พี่หมอนเข้าไปจุด เดี๋ยวพี่แม่บีถือไว้ให้
มีของเขานำเด้
เออไปไปด้วยกันเลย
ลายขวาง ขอไฟแจ้งแจ้ง
โอ้ยผมละ
ชาติบ่
ใส่ไปเลยค่ะ
วันแรกหนึ่งร้อยบาทมือละร้อย สามมือสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แต่ว่าเหมาเลยหกมือห้าร้อยห้าสิบห้าบาทอ่ะ
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากพี่น้องเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับลำเพลินออนไลน์มาแล
แม่ค่ะสำหรับผู้ใดที่
้ว
อยากเบิ่งมือต่อมือค่ะ วันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
หรือสิเหมาสามมือจากสามร้อยเหลือเพียงสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ หรือพี่น้องสิเหมามาเลยหกมือ
แม่ค่ะ
หกมือราคาห้า
ค่ะ
ห้าห้าเชิญชวนพ่อพ่อแม่เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับ
แม่นค่ะ มาแล้วเด้อค่ะกลุ่มปิดทางออนไลน์ค่ะฝากพ่อแม่ เอฟ ซีซื้อเลยเด้อค่ะเด้อ
อีหลาสิลองเพลงยังอีกลงไปกรุงเทพ
นี่
ล่อลุ่นกันครับ
เซอร์ไพรส์นะคะ
นี่ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปเลยนะครับ
เช็คเสียงก่อน
ไล่ตั้งเนี่ยไล่ตั้งเดี๋ยว โอ้โอ้ไม่
เช็คเสียง
อ่ะไล่ตั้งไล่ตั้ง เดี๋ยวเราเพลงที่จบก่อนแล้วลูก
โอเคหนึ่งสองสามครับ
ฝากพี่น้องเขากุ้มปิดนะครับลำเพลินออนไลน์มาแล้วสาวน้อยเพชรแพงครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่หกหนึ่งธันวา
แม่นค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากซื้อมือต่อมือค่ะ
หนึ่งธันวาเริ่มที่ หนึ่งวัน
หนึ่งวันหนึ่งร้อยนะคะ หรือว่าสิซื้อสามวัน
เหมาเหมามาเลยสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ
หรือจะเป็น
หกวันราคาห้าห้าห้า
หกวัน ห้าห้าห้า
รีบเข้ากลุ่มเลยนะครับอีหลาถึงทีมงานสิมีโชว์ยังไงพี่น้องมึงเตรียมมวนเส้นกันครับเงื่อนไขเดิมไปเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับถ้าไปที่สาวน้อยเป็นเพจเพจครับ
แม่นค่ะ ติดตามมึงนะคะเด้อ
ขอบคุณครับ มาแล้ว อ๋อ อ๋อมันมีเพลงนี้อีก
ไม่ใช่ล่ะ ย่างไปทางหลังเต้นบุระย่างไปทางหลังบุระพังหัน
ใครอยู่เสียง
โอ้บุระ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 ยุขวาบุระ
ที่ก็ เสียง
ยุขวายุขวา
ที่จะพ่อกับแม่หน่อย
ยุขวายุขวายุขวานั่นเกงขาวน่ะ
วันท่านแล้วล่ะสิไปแล้ว
เออ
เอา
ไป ไปไหว้พระเสื้อไผ่จังเด
ทีมเดี๋ยวไหมกำลังเลื่อนมาอีก
ไปไปไหว้พระเลย ไปดูทางนู้นไหม คือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง มามา เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
อันนี้ลูก พี ดี เอฟ โดนอยู่ พี ดี เอฟ อ่านนาทีมันอ่ะ
มาแล้ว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 
มาแล้ว เปิดเลยจ้ะเปิดเลย
มาพ่อเอกมา มาไปหน่อยมา
เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ยากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของวันเกิดคือเดินหนีเราทั้งวันเลยวันนี้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
ครับ มีความสุขนะพ่อเอกลำลำเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งส่วนร่างกายแข็งแรงน้ำกันพ่อเอกอ่าเองเองบางๆ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันเฮงดังปังรวย
ดีมี
เฮ้
โย
เย้
โย
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you ดีดีเจโจ
ไปลงมา มาแล้วดีเจโจก็มาแล้วปะเนี่ย
ดีเจดีเจโจแลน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 คาแลน แต่ดีดีเจโจแลนคาแลน พอกันไหมคลิปนะจ้าพี่น้องจ้า